โอเคครับ คราวนี้ การใช้งาน Discord ผ่านโทรศัพท์นะครับสำหรับคุณครูที่ โหลดแอปผ่านโทรศัพท์นะครับคุณครูดูหน้าจอตรงนี้นะครับที่เอาโทรศัพท์หน้าจอผมขึ้นในคอมตรงนี้นะครับ มันก็จะได้แอปนี้มาครับคุณครูครับนี่แอปนี้ครับแอป Discord หน้าตาฟ้าๆนี่นะครับ ให้คุณครู กดที่ลิงก์ไลน์กลุ่มใช่ไหมครับผมส่งไปไลน์กลุ่มคุณครูกดแตะที่ลิงก์ปั๊บ ถ้าเครื่องคุณครูไม่มีมันก็จะให้ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณครูก็เข้าไปสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อเหมือนเดิมให้เรียบร้อย เปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นคุณครูเข้าไปที่แอปเลยครับปรับนี่ นะครับ เข้ามาที่แอปเสร็จปุ๊บ ทีนี้ผมเข้าค้างไว้นะครับ มันจะต้องเด้งมาตรงนี้ นะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะอยู่หน้าจอแบบนี้นะครับคุณครูครับนี่คือหน้าจอลิงก์เชิงเข้าเซิร์ฟคุณครูดูวิดีโอของคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมครับจำได้นะครับคราวนี้ผมจะปัดจากซ้ายไปขวานะครับ ผมปัดซ้ายไปขวาปั๊บนี่นะครับ มันก็จะเปิด ช่องของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ห้องเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมอธิบายใน PC นั่นนะครับโอเคพอครูอยู่ตรงนี้ปั๊บคุณครูอยากจะคุยกันนะครับ คุณครูแตะที่ห้องพักครูครับนี่ นะครับ คุณครูแตะห้องพักครูนะครับผมสไลด์กลับมาครับพอครูแตะปุ๊บมันจะเด้งมาที่ช่องแชทครับนี่คุณครูสามารถจะพิมพ์ตรงนี้ นี่ครับพิมพ์ตุ๊ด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 ตรงนี้ได้นะครับโอเค ถ้าอยากจะคุยกันก็คุยกันตรงนี้นะครับ ผมปัดจากซ้ายไปขวาครับ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ปุ๊บ กลับมาฝั่งนี้นะครับ คราวนี้คุณครูจะเข้าประชุมแล้วนะครับ จะเข้าประชุมแล้ว ให้คุณครูมาเลือกที่นี่ครับ ช่องนี้มันย่อได้นะครับเนี่ยมันย่อได้ ให้คุณครูมาเลือกที่ห้องประชุมตรงนี้ครับ แตะตรงนี้ครับปั๊บ นี่พอแตะตรงนี้ปั๊บมันจะขึ้นว่าเข้าร่วมห้องประชุมไหมก็เข้าร่วมครับช่องพูดคุยครับปั๊บนี่เข้าร่วมครับ ตอนนี้ผมอยู่นี่คนเดียว นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ พอเข้ามาปุ๊บคุณครูดูนะครับ แถบด้านล่างครับ มันจะมีการเปิดกล้องนะฮะมีเปิดกล้อง แล้วก็มี ปิดเสียงเปิดเสียง แล้วก็เปิดลำโพงแล้วหูฟัง แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อนะครับ เมนูตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอปิดเสียงของโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ นะครับ เวลาครูประชุมก็ปิดเสียงไว้ จะพูดค่อยเปิดเสียงโอเคนะครับ ผมแตะหน้าจออื่นปั๊บหนึ่งครั้งนี่ก็จะเด้งอยู่หน้านี้นะครับ แต่คราวนี้คุณครูจะยังไม่เห็นห้องประชุมว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ คุณครูให้แตะอีกครั้งนึงครับ แตะอีกครั้งนึงครับ แตะที่ห้องประชุมนี่นะครับ ปึ๊บ ครูแบงค์ครับ ครูแบงค์ลองเข้ามาหน่อยครับ มันจะมีลูกบอลไหมครับ เห็นลูกบอลที่มันเลื่อนขึ้นไหมฮะไอ้ลูกบอลตรงนี้นะครับ ถ้าแตะ ครับห้องประชุมก็เข้ามาเลยครับ ครูแบงค์เข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้ว ครูแบงค์แตะที่ห้องประชุมเลยครับ ตอนนี้ครูแบงค์เข้ามาได้ไหมฮะ ก็จะมีครูแบงกี้เชอรี่นี่ไหมครับแล้วก็มีผมนี่นะครับ ครูแบงค์ออกไปแล้วครับ ครูแบงค์ลองพูดหน่อยครับ โอเคฮะถ้าครูแบงค์พูดมันก็จะกระพริบนะฮะไอคอนตรงนี้ครับรูปบอลตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ อันนี้ครูแบงค์เปิดกล้องใช่ไหมครับ เปิดกล้องแล้วนะครับโอเค เดี๋ยว ผมก็ต้องเปิดกล้องเดี๋ยวผมเปิดกล้องของผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมใช้มือถือเนาะ อันนี้ครูแบงค์เปิดกล้องแล้วผมก็จะเปิดกล้องของผมนะครับผมแตะที่ห้องประชุมหนึ่งครั้งนะครับผมเปิดกล้อง ปั๊บนี่มันก็จะมีหน้าผมขึ้นตรงนี้เวลามีคนเข้ามาเยอะๆครับครูครับมันก็จะมีรูปจอเยอะๆตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวผมโอ้สวิตช์ไม่ได้เดี๋ยวพอผม ถ่ายทอดสดปั๊บมันก็จะมีอีกห้องนึงครับที่ขึ้นชื่อว่าถ่ายทอดสดคุณครูก็แตะเข้าไปที่ห้องนั้นนะครับพอดีตัวนี้ผมใช้ในมือถือครับมันเลย เข้าดูไม่ได้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับคุณครูครับ ประมาณนี้นะครับได้นะครับถ้าเกิดจะออกนะครับครูจะออกจากตรงนี้เสร็จแล้วก็แตะจอหนึ่งครั้งครับแล้วกดเนี่ยปุ่มนี้ครับไอ้ปุ่มวางนี่ครับ ปุ๊บ คุณครูก็จะเด้งออกจากห้องเรียบร้อยนะครับตอนนี้มีครูแบงค์เหลืออยู่คนเดียวครูแบงค์ลองออกจากห้องหน่อยครับ ครับนี่คือหมายถึงว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ ใช้เท่านี้แต่มือถือก็จะงงๆหน่อยนะครับเพราะมันต้องเมนูมันจะถูกซ่อนไว้นะครับหน้าจอมันแสดงไม่พอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนเที่ยงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองห้องประชุมมารอก่อนนะครับลองเทสเสียงกันก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ